แนะนำครับเว็บที่ดีที่สุดในตอนนี้ครับ LSM99 ครับที่รวมเว็บบอลไว้มากที่สุดในประเทศไทยครับได้พร้อมกันมีทั้ง LSM99 Sport สโบสปอร์ต3ซิงสปอร์ตและก็สบาสปอร์ตเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วครับยังไงสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้โอเข้ามาจัดได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ สวัสดีครับช่องทีเด็ด LSM นะครับวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทรรศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะครับวันนี้วันที่ 2 เมษายนนะครับสงกรานต์ปีนี้นะฮะเดินทางปลอดภัยทุกท่านนะครับมีเวลาว่างก็เข้ามาดูบอลครับสนุกเรามีทีเด็ดให้ทุกวันนะครับอย่าลืมกด subscribe ติดตามช่องกันมาได้เลยนะฮะโอเควันนี้จะไปที่ฟุตบอลลีกวันอังกฤษครับเป็นเบอร์ตันฮะเจอวีแกนนะครับคู่นี้แข่ง 01:45 นะครับเคยเจอกันมา8เกมเสมอ3นะเจ้าบ้านชนะ2ทีมเยือนชนะ3วีแกนฟอร์มช่วงหลังดีมากๆครับชนะถึง4แล้วก็เสมอ2นะครับส่วนเบอร์ตันฟอร์มไม่ดีนะ6เกมหลังเก็บชัยได้เกมเดียวนะเสมอ1และแพ้ถึง4เกมนะฮะโอ้น่าเชียร์วีแกนนะผลงานช่วงหลังเจอกันมาวีแกนนะครับใน6เกมหลังชนะ3และเสมอ3ไม่เคยแพ้นะเบอร์ตันไม่เคยชนะด้วยนะตัว key ของเบอร์ตันยิงไป7ลูกนะเดนไนนะครับเจมิสันนะครับส่วนวีแกนก็เป็นวิลคีนนะครับยิงมี21ลูกมากกว่าตัว key ของเบอร์ตันถึง3เท่านะเอาตัวที่2ไหมคาลัมแรง14ลูกมากกว่าตัว key ของเบอร์ตันเท่าหนึ่งนะคนที่3ไหมเจมแม็กเคียนะ9ลูกนะโอ้โห3คนแรกยิงมากกว่าตัว key ของเบอร์ตันนะ วีแกนอันดับ1นะน่าจะเลื่อนชั้นแล้วแหละนะโหวีแกนเมื่อก่อนอยู่พรีเมียร์ลีกนะเว้ยตกชั้นมาเลื่อนชั้นแล้ว วีแกนปีนี้เกมเยือน19เกมเก็บชัย13เสมอ4แพ้2เท่านั้นครับส่วนเบอร์ตันในบ้าน20เกมชนะ9เสมอ5แพ้6เบอร์ตันในบ้านก็ดีนะแต่ช่วงหลังฟอร์มไม่ดีนะตกลงมานะจากระดับ2อ่ะนะโอ้โหตกลงมาระดับ7แล้วนะฟอร์มไม่ดีนะครับคิดว่าวันนี้เสร็จวีแกนแน่ๆนะอ่ะ วีแกนต่อครึ่งลูกนะเชื่อว่าเบอร์ตันก็ต้องการแต้มเหมือนกันนะเพื่อนหนีตกชั้นนะครับก็อยู่โซนล่างแล้วอ่ะอันตรายอยู่นะคิดว่าเบ็ดเสร็จแล้วเสร็จวีแกนครับฟอร์มดีมากๆจากวีแกนได้เลยครับคู่แรก ส่วนคู่ที่2เราจะไปที่เนชั่นลีกนอร์ทนะของประเทศอังกฤษครับเป็นชอรี่นะครับเจอยอร์กซิตี้ครับคู่นี้แข่ง 01:45 นะครับเคยเจอกันมา7เกมเสมอ2เจ้าบ้านชนะ4ทีมเยือนชนะ1นะครับ6เกมหลังยอร์กซิตี้เนี่ยชนะเกมเดียวเสมอ1ที่เหลือแพ้นะฟอร์มไม่ดีแล้วยอร์กนะ ส่วนชอรี่นะครับ6เกมหลังชนะ2เสมอ2แพ้2ฟอร์มทรงใช้ได้ครับก็ถือว่าเหนียวแน่นแพ้ยากเหมือนกันนะ ผลงานช่วงหลังเจอกันมาโชซิตี้เนี่ยก็1 2 3ชนะ3เกมครับส่วนยอร์กชนะเกมเดียวที่เหลือเสมอกันนะครับก็เป็นโชลี่น่าเชียร์กว่านะ โชลี่ดับ5ครับยอร์กซิตี้ดับ9นะครับโชลี่เดี๋ยวก่อนนะ ขอดูก่อนเมื่อกี้ผมลืมโชลี่ในบ้านนะ โชลี่ในบ้านปีนี้17เกมชนะ11เสมอ3แพ้3นะครับถือว่าในบ้านโชลี่ไว้ใจได้ครับส่วนยอร์กซิตี้เกมเยือน16เกมชนะ6เสมอ3แพ้7ฟอร์มถือว่าทรงๆใช้ได้นะเชียร์โชลี่ดีกว่าถ้าต่อไม่แพงนะ โชลี่ต่อปปเท่านั้นนะเชื่อว่าโชลี่มีโอกาสเก็บใช้ได้สูงนะครับเต็มที่นะไม่แพ้หรอกนะมีโอกาสแบ่งแต้มก็ด้วยคู่นี้ให้แค่ 2-2 หรอ มีอันด้วยว่ะ <laughs> โอเคคู่นี้จัดโชลี่ครับเปิดทุกคู่เปิดทุกลีกไม่พลาดคลิกเข้ามาจัดกันได้ครับค่าน้ำดีที่สุดในประเทศนะครับยังไงปีนี้นะครับโอ้โหสงกรานต์นะอาจจะเงียบเหงาไปหน่อยครับก็สามารถคลิกลิงก์ใต้โอเข้ามาดูบอลก็ได้เรามีดูฟรีๆทุกคู่ทุกลีกไม่พลาดนะครับติดไปนวมไว้หน่อยสนุกแน่นอนฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ